นักธุรกิจจากบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเลยครับไปบนเวทีตามต่อครับ ยกที่2คู่ที่2นะครับ ศิลาเพชรกับทางด้านของสั่งรบ115 ปอนด์เท่ากันนะครับ เอาละครับ เชื่อว่าเกมน่าจะเปิดแล้วครับ เชื่อว่าเกมน่าจะเปิดถึงตัวครับเกาะในอีกแล้วครับทางด้านของ ศิลาเพชร
แม่แกจับดีนะครับจับดีและตีได้ครับขยับเข้าหาโอ้ยแทงขวายาวๆครับขวางแล้วตีซ้ายครับแม่คนหนึ่งจะคล้องคนหนึ่งจะขวางนะครับ แม่กลยุทธ์ใครจะเด็ดกว่ากันครับเนี่ยครับพยายามจะขวางนะครับ กรรมการแยกออกมา
เอา มาแดงนะครับศิลาเพชรก็แกคล้องแน่นน้ำเงินเอาสั่งรบเอาซ้ายไปศิลาเพชร ขยับไปนิดนึง สั้นกว่านิดนะเอายังไม่ชัดเจนโอ้ต่อยมาเตะไปด้วย
เตรียมมาพร้อมซ้อมมาดีครับไม่ต้องรอเลยครับไม่ต้องรีครับบนเวทีใส่เลยครับใส่เลยครับ เอาละครับใกล้ๆครับ เนี่ยครับบนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดวรชิตแช่มชื่นครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร้าเลยครับ ใกล้ๆครับ ใครฟอร์มดีมีรายการต่อเนื่องแล้วครับก่อนหน้าใช้แขนซ้ายครับทางด้านของศิลาเพชรล็อกไว้ครับ แล้วดันเข้าเชือกครับมามีการใช้คางดันกันด้วยนะครับ ดันกันไปดันกันมาแล้วครับไล่แขนสอดแขนขึ้นไป โอ้ยสอดได้แล้วครับทางด้านของสั่งรบ สอดแขนซ้ายได้แล้วครับ ไล่แขนสอดแขนครับ ตีไม่ได้กรรมการแยก
ก็พยายามสร้างจังหวะนะครับแม่โดนเข่าไปเยอะครับ มวยเข่าก็แก้ด้วยศอกโอ้นี่ศอกขวาครับ แม่อัดสับศอกขวาคืนครับศิลาเพชรดูจับในครับตีเข่าซ้ายครับสั่งรบเริ่มทำได้ดีขึ้นมาครับ ตีเข่าขวาครับศิลาเพชรเอาคืน เข่าขวาคืนไปครับแม่สั่งรบ แล้วก็ แม่ยังไงฮะใครตีใครก่อนครับใครตีใครก่อน โอ้ยงัดศอก
เอา มาอะไรก็เกิดได้นะครับการแกะแยกก่อนฝ่ายแดงศิลาเพชรน้ำเงินสั่งรบ ศิลาเพชรเข้าใกล้มาโอ้ศอกไปหายขวางแล้ว ขวางแล้วสั่งรบเอาโอ้ศอกไปอีกเอ้าโอ้โหแตกไม่แตกแตกเข็มละ500 บาทแต่สินเลยทีเดียว
สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับกระแทกด้วยหมัดซ้ายครับ สั่งรบ17 ปีจากสังขะสุรินทร์ครับสิงห์อีสานกับภาคการใต้นะครับ ศิลาเพชร เนี่ยครับดาวรุ่งวัย17 ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับเอาแล้วครับวงในเข้าขวาเสียบโอ้โห โดนไป2จึกครับวรชิตแชมชื่นนี่นับเลยครับ6แล้ว7แล้วครับ8แล้ว สับมือชกต่อครับเอาแล้วครับโอ้โหเข่าแหลมมากป๋อง
เอาละครับขย้ำแล้วนะครับจะตีครับตีไม่เลี้ยงนะครับตีไม่เลี้ยงครับพยายามจะบวกศอกคืนครับศิลาเพชรเข่าขวาเข่าขวาครับไม่ไหวแล้วมั้งครับโอ้โห อิ่มเข่าครับ เนี่ยครับ โอ้โหสั่งรบครับมาแข็งแรงแข็งแกร่งมากๆครับ แม้ว่าช่วงแรกนี้จะจับได้ไม่ค่อยดีพอครับ
โอ้โห
แต่ว่ากตีได้ทุกท่าครับแล้วก็เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปได้ในยกที่2เท่านั้นเองครับเหลือเวลาอยู่10วินาทีนะครับแต่ว่าเอาตัวไม่รอดครับศิลาเพชรครับ
นี่แหละครับรับจากจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังก่อนเลยทีเดียวนะครับ 026882324 เดี๋ยวขอดูภาพช้านิดนึงนี่แหละครับสวมวิญญาณของจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยเลยทีเดียวหรือว่าฟ้าประกอบสิงห์สามเหลี่ยมนะครับขุนเข่านิวเคลียร์นี่สมัยในอดีตเลยทีเดียวเอ้านี่โอ้โหแกตีสั่งรบนะครับ จึ๊กไปลูกนี้จึ๊กไปสองโอ้โหร้องเลยอ่ะ
แทงได้แหลมแทงได้เจ็บมากนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็น2ดอกคุณภาพครับแล้วก็พอลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นพ่อบุญรับแต่เพียงผู้เดียวครับ เนี่ยครับซ้อมอยู่มิสกวันนะครับที่ จังหวัดชลบุรีครับ แทงเข่าขวาครับแทงเข่าขวาโอ้ยนี่ครับเข่าท่อนสูงครับแล้วก็กระซวกขวาอีกทีหนึ่งครับเรียบร้อยครับ